ลองเปลี่ยนสีดิ อืม มันดันน้ำปลาเลย อืมโอ้ยได้สูได้ผล เดี๋ยวจะบอกว่าทำไงนะครับ อุ๊ย ดีเลย ก็คือเนี่ยครับ คือถ้ามันดันน้ำมาครับ มันมีกวาบัวครับ ก็ หยุดบนกวาบัวกันนะ หยุดเหยื่อบนกวาบัวครับ แล้วค่อย กระตุกลงครับ มันจะแบบ ไม่ระแวงครับ มันระแวงครับปลาเนี่ยครับ คนเขาตกกันเยอะครับ ไซส์ก็นึก เนี่ย ตอนที่มันดันน้ำมา ผมคิดว่ามันเป็นชะโดด้วยแหละ คือก็ ลากลากมาครับ ค่อยๆมันตามมาก็ ลากขึ้นบัวครับ ใบบัวนะครับ แล้วก็หยุดแป๊บนึงก่อน แล้วก็พอลากลงปุ๊บมันใส่เลยนะครับ ช่อนใสสวยนะครับ เนี่ย สีเขียวนะครับตัวนี้ เม่นครับ เขียวอ่อนครับผม ก็ได้เรื่องนะครับ บอกแล้ว ก็เป็นอะไรที่แบบ เจอปลาเขี้ยวๆก็ต้องเล่น เล่นสูตรสักหน่อยครับ เพราะว่าบางทีเราตกธรรมดามันก็ไม่กินครับ ปลาค่อนข้างที่จะ จะระแวงครับ เม่นแคะ วัดปลาติดง่ายครับ เมื่อกี้วัดแบบ ผมคิดว่าชะโดไว้ไง ผมก็เลยวัดแบบเล่นๆ <laughs> ปลาช่อนไซส์สวยนะครับ แต่ว่าดิ้นหลุดข้างบนบก วิดเบาๆ ก็ ดูครับ เป็นเหยื่อที่ทรงแบบ ทรงค่อนข้างคล้ายๆแบบแนวหยดน้ำนะครับ ก็ทำให้แบบลุยป่าแล้วก็วัดปลาติดง่ายครับ อย่าสะกิดนะครับ เดี๋ยวติดปาก เป็นแคะ ของมันต้องมีครับผม สุดยอดครับ ปลามันดีดน้ำ เฮ้ย ไอ้ตรงก็น่าตีครับนะ ตรงที่ปลายเบ็ดผมชี้ไปนะครับ เพราะว่านะครับ มันเป็นซุ้มแล้วพวกมีพวกหญ้าครับ ก็แบบนี้ก็น่าจะมีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตีฝั่งนู้นก่อนดีกว่า ก็ ตีแค่ที่ตีถึงนะครับ อุ้ย ตกใจหมด กบ กบกระโดดลงน้ำ อืม ตีฝั่งนู้นนะ จะ ดูแต่มันจะไกลๆนะครับ โอ้โห แล้วก็ตีเข้าไปลึกอยู่ แล้วก็ มีปลาดำน้ำตามด้วยแหละ แต่ว่ายังไม่กัดนะครับ เงียบนะครับ ยังไม่โฉบเลย มันเหมือนมีปลาใต้น้ำอยู่ตัวหนึ่งอะ แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว หรือว่าคลื่นน้ำก็ไม่รู้ หลอน ออกจะหลอนๆ อืม มามุมนี้ดีกว่า กัดแล้ว อืม กัดแล้ว โดนเลย ส่งนิดนึงครับ ก็ ส่งให้มันเขมือบลงไปหน่อย อย่างที่ผมบอกครับ คือปลาเนี่ยไม่ได้อยู่เป็นจุดๆเลยครับ เพราะว่าต้องดูพื้นที่ พื้นที่เราตกครับ เพราะว่ามันมีที่หลบไหม ก็ถ้ามันมีที่หลบก็นะครับ ตี หาตามกอพุ่มหญ้านะครับ คือไม่ผิดหวังครับผม แล้วก็เมนแคะนะครับ ก็กัดหนึ่งหน่อยหนึ่งรถคันวัดครับ ติดทั้งปากล่างปากบนเลย ก็นะครับ วัดเป็นติดครับ วัดปลาติดง่ายมากครับ ก็ เป็นเหยื่อที่ค่อนข้างตัวเล็กครับ วัดปลาติดง่าย แล้วก็ปากนี่เหนียวจริงครับ มีการสวะในตัวครับ โอเคครับผม เมนยาง ก็ผมบอกเขาคือ เราตกปลาเราก็ต้องเลือกตีจุดนะครับ คือเราเราอย่าไปตีตรงที่มันโล่งๆมากก็ ตรงโล่งไม่ใช่มันจะไม่มีตัว มันก็มีตัวครับ แต่ว่าโอกาสที่ปลามันจะเข้าไปหลบเนี่ยน้อยครับ หาตีตามกอพุ่มหญ้าครับ เด็ดๆก็เม่นแคะนะครับ ทำให้พลาดโอกาสในการได้ปลาน้อยลงมาก เพราะว่าวัดเป็นติดครับผมเนี่ย โอเคครับผมฝากกันด้วยครับผม <laughs> ของมันต้องมี สุดยอดมากครับผม